โอ้ยจอยจอย
หืม
จอยดูดิแฟนๆเปรี้ยวปากเขาเข้ามาใน Facebook นะแล้วเขาก็แชร์รูปร้านอาหารที่อยากให้เราไปเช็คอินนะเพียบเลยอุ้ยน่ากินมากเลยแต่ละอันดูดิ
เฮ้ยน่าทานมากค่ะคุณดูเมนดิ
ดูดิโอ้ยเห็นแล้วอยาก
ไปแล้วอย่าลืมสั่งบะหมี่แบนเป็ดโอ้
เป็ดชิ้นใหญ่มากๆนะกินอยากกิน เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วนะครับมาเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินค่ะ
ใช่แล้วครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเราสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ
ทะแดมนี
อะไร
่ แฟนๆเปรี้ยวปากนะครับเขาแชร์รูปภาพร้านอาหารที่อร่อยมากจนต้องบอกต่อมาให้กับพวกเราอยากให้พวกเราไปเช็คอินกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาเมนแล้วก็รีวิวนะคะ
ก็นั่งดูกันอยู่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำร้านอาหารให้เราเยอะมากค่ะ
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยเมื่อแนะนำกันมาเยอะขนาดนี้เราสองคนก็เลยปรึกษากันครับเราจะทำการจัดอันดับกันครับนี่3 อันดับที่มีคนรีวิวมากที่สุดจากเปรี้ยวปากนั่นเองดีไหมเอ้ยเอางี้เอาเริ่มจากอันดับ3ก่อนไหมเรียงกันไป3
เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเออ
2 1จะได้เหมือนประกวดนางงาม
โอเค เอ้ย โอเค
สำหรับอันดับที่3นะครับร้านที่อร่อยมากจนต้องบอกต่อนั่นก็คือร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับนี่ครับ นี่คือร้านกิตติก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับดูน่าทานมาก
เฮ้ยมันน่าทานมากอะ ในรีวิวเขาบอกว่าน้ำซุปนะคะเป็นสีทองแล้วก็หอมกลมกล่อมมาก
ชักช้าอยู่ใหญ่เราต้องไปลองซะแล้วครับร้านกิตติก๋วยเตี๋ยวเป็ดถนนจันทร์นั่นเอง
ๆสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ขอสั่งหน่อยครับ
ครับได้ครับได้ครับ
โอ้โหนี่สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาร่ำลือกันมานะครับว่าร้านของพี่เนี่ยน้ำซุปเนี่ยสีทองอร่อยรสชาติแบบสุดยอดมากแถมที่สำคัญเป็ดเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่นิดเดียวมีเคล็ดลับอะไรป่ะครับ
เคล็ดลับของเรานะครับก็มาจากตั้งแต่เนื้อเป็ดนะครับที่เราได้รับการคัดสรรมาอย่างดีนะครับเป็นเป็ดบ้านที่ชาวบ้านเลี้ยงดังนั้นเนื้อจะมีความลักษณะพิเศษคือไม่มีมันและหลังจากนั้นกระดูกเอานำกลับมาแล้วก็มาใช้ในการทำน้ำซุปของเป็ดดังนั้นน้ำซุปของเราก็จะมีความเข้มข้นหอมละมุนลิ้นนะครับ
อ๋อ
ทำให้รสชาติออกมาดีเยี่ยมเลยครับผม
มันเหมือนน้ำต้มกระดูกเป็ดที่แบบเข้มข้นมาก
อ๋อ มีเมนูอะไรแนะนำที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆคะ
ได้ครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะครับแล้วก็มีทั้งข้าวหน้าเป็ดหรือจะทานเป็นเกาเหลากับข้าวร้อนๆก็ได้ครับผม
อื
อ๋อถ้างั้นเอานี้เลยเมนูที่รีวิวกันมาเยอะมากเลยครับ
ม
ได้ครับ
ของผม บะหมี่แบนเป็ดพะโล้ครับ
เอาบะหมี่แบนเหมือนกันค่ะแต่เอาเป็ดตุ๋นเพิ่มไส้
ได้ครับได้ครับผมโอเคครับผมรอสักครู่นะคร
โอเค คร
ค่
ับ
ับขอบคุณครับเห็นว่าเป็นร้านริมทางแบบนี้นะครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยใช่ย่อยเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากมาทานนะครับอยู่ที่ถนนจันทร์เลยนะครับอยู่ระหว่างซอย42กับ44หาไม่ยากเลย
ะ อืม ใช่ค่ะ
ผมได้แล้วคร
อ๋อขอบคุณคัรับ
บอันนี้ของคุณ
โอ้ย
โอ้ของผม
เต๋อครับผม
ใช่ค่
ครับ
ของคุณเต๋อก่อนครับผม
ะ
โอ้โห
อุ้ยน่าทานมาก
ส่วนอันนี้ของคุณจอยครับ
โอ้ของจอยก็น่ากิน
อุ้ยน่าทานกว่าอีก
ในรีวิวนะครับว่าน่ากินแล้วเนี่ยโอ้โหเจอของจริงนี่น่ากินกว่าอีกนะครับ
โอ้ นี่ขอชิมน้ำซุปก่อนเลยค่ะเพราะว่า
นี่ครับมีสูตรพิเศษด้วยครับน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
อันนี้คือ
น้ำจิ้มสำหรับเป็ดตุ๋นและก็ไส้ครับผม
อ๋ออันนี้ของจอยคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ไม่เห็นได้เลยเลย
<laughs> ชิมน้ำก่อน อืมคือน้ำซุปเขารสชาติกลมกล่อมจริงๆเนอะแล้วก็จะคือหอมแต่ว่าไม่ได้หนักเครื่องเทศเยอะจนเกินไปว่ามะมันจะเหมือนซดได้แบบเรื่อยๆคล่องคออ่ะ
ปกติน้ำซุปนี่ก็จะเป็นสีเข้มสีดำแต่นี่มันแบบมันมีความกลมกล่อมมันจะค่อนข้างแบบบางๆแบบทานง่ายกว่า
จริง
ที่สำคัญจอยลองเนื้อเป็ดหรือยัง
ยังทำไมหรอ
ไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่นิดเดียวโหแล้วเนื้อแบบเนื้อแน่นมาก
อืม
อร่อยไหม
เป็ดไม่มีกลิ่นสาบนะแล้วเป็ดตุ๋นเขาว่าจะแบบว่าเหมือนน้ำพะโล้ที่ตุ๋นนะมันจะเข้าไปในเนื้อค่ะแล้วจะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ทานกับบะหมี่เส้นแบนมันจะเข้ากว่าว่ามะ
แล้วบะหมี่เขาอร่อยมากเลยครับ
เออ
น้ำส้มอร่อยมาก
อร่อย
เอาล่ะจอยเป็นไงบ้างร้านอร่อยบอกต่ออันดับ3ถือว่าผ่านไหม
โอ้ยยิ่งกว่าผ่านอีกต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะคะทั้งเส้นทั้งเป็ดทั้งน้ำซุปต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆต้องยกความดีความชอบให้เต๋อนะที่เป็นคนหาร้านนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องชงกันขนาดนี้ก็ได้ ว่าเราเหลือหมดแล้วจอย
ชมนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอางี้ดีกว่าค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยๆนะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามาแล้วบอกว่าเช็คอินมาจากเปรี้ยวปากนะคะวันนี้สาขานี้ถนนจันทร์นะคะทุกคนค่ะรับน้ำสมุนไพรฟรีไปเลยคนละ1แก้ว
โอ้โหพี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านพี่เนี่ยอร่อยรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับผมมี gift set ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาติมามอบให้นะครับ
ขอบคุณมากครับผมว่างๆรบกวนมาทานอีกได้นะครับ
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอน
ขอบคุณมากครับผม